สวัสดีค่ะ ชื่อร้านนะจ๊ะร้านลาบยายเพ็งจ้ะ โอ้ยลูกมันทำงานที่โรงงานแล้วทีนี้โรคเลยแหละโควิดนี่แหละจ้ะ ไอออกมาก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งมันว่าเราจะทำอะไรดีอย่างนี้นะ เขาก็ว่าแม่ก็มีฝีมือด้านทำแบบพวกอาหารอีสานนะจ้ะเราลองมาตั้งร้านดูไง ไม่ยากจ้ะไม่ยาก ลูกเขยเข้าไปดูแป๊บเดียวก็ได้แล้วจ้ะ คล้ายๆกับว่าไอ้เพิ่น มารับของเร็วจ้ะดีจังนึงแบบว่ามารับของเร็วแล้วก็บ่ได้เร่งเฮาไงจ้ะเวลาเพิ่นมาเพิ่นจะบ่ได้เร่งเฮาว่ารีบรีบทำเร็วนะอะไรอย่างงี้น่ะเขาก็จะมานั่งรอแบบ ป้าทำสบายๆเลยนะไม่ต้องเร่ง เพิ่มขึ้นอย่างไอ้แต่ว่าพอเขาแอปช้างปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้น1,100 1,200หรือ 1,300เนี่ยจ้ะ 2,000ก็มีจ้ะบางวันน่ะ ไอ้เปิดไอ้ 7:30จ้ะ ถึงไอ้ 2 ทุ่มจ้ะ ไอ้อยู่บ้านปะแกดไอ้ซอยเทพรัศมีจ้ะซอยเทพรัศมีบ้านปะแกดตำบลไอ้สามพี่น้อง อำเภอแก่งจ้ะลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกจ้าสั่งผ่านทางแอปช้างได้จ้าเพราะว่าเพิ่นบริการดีจริงๆจ้ารวดเร็วทันใจด้วยจ้าจ้าร้านค้าใดนะจ้าที่ยังบ่ทันได้เข้าแอปช้างจ้า ไอ้ขอเชิญมาเข้าได้นะจ้าเพราะว่าเพิ่นดีจ้าเพิ่นบริการดีเพิ่น จะเพิ่มยอดขายขึ้นจ้าไอ้เวลาจะเข้าแอปช้างนะจ้าสมัครบ่ยากจ้าบ่ยากแค่เข้าไปกดดูเพิ่นจะบอกจ้าเพิ่นจะบอกว่าขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้แป๊บเดียวจ้า ดีเลยจ้าเป็นแบบว่าเพิ่นบริการดีจริงๆจ้า